ระหว่างคนที่เคยโดนระเบิดไม่เคยเขาเป็นยังไง
ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า เอฟ ซี
วันนี้
สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้ว
เรามาดู react กันว่า
พี่แบงค์หาอะไรแกล้งเพื่อนอีกนะวันนี้
ระหว่างคนที่เคยโดนระเบิด
อย่าบอกนะจะให้เพื่อนโดนระเบิดบ้าง
กับไม่เคยเขาจะเป็นยังไง
งานนี้มันแบงค์ปิเขาละ
มาดูกันเลย
โอ้โหถึงกระโดดกันตัวโกงเลยทีเดียวเชียว
โอ้โหบาสโบ๊ทยัง
พี่ไบร์ทเป็นคนถ่ายฮาหนักเลยงานนี้
คนต่อไปป้าหลังจะมา
ถึงกับผมกระจายกันเลยทีเดียวเชียว
ดูกันอุ้ยขี้ตก
ป้ารักถึงกรี๊ดหนักกันเลยทีเดียวเชียว
นี่ครับพัด
พี่พัดถึงวิ่งตาตื่นกันเลยทีเดียวเชียว
รีเฟกวัยรุ่นถึงกระโดด
วิ่งหนีตายที่แท็กทู
มาคนต่อ
ท่าสวยใช่ไหมคนนี้
นี้อุ๊
ถึงก็ยืนไม่อยู่กันเลยทีเดียวเชียว
ลุกแรงล่วงหนัก
พี่ฟอสท่าสวยสุดงานนี้
เคยโดนระเบิดกับผม
โอ้โหขนาดเคยโดนระเบิดมาแล้วนะเนี่ย
รอดผมโดนเต็มเต็ม
พี่ไบร์ทหัวเราะได้อร่อยมากงานนี้ พี่ฟอสได้รับรางวัลฮายอดเยี่ยมไปเลย พี่ไบร์ทขำแทบขิตเลยงานนี้ พี่แบงค์คงสะใจขำไม่หยุดเลยงานนี้ สงสารพี่ฟอสเลยสองคนนี่ขำไม่หยุดเลย ขำจนขี้หูขี้ตาไหลกันเลยทีเดียวเชียว เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเม้นจบแล้วจ้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่ ห้าหมื่นซับเย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บห้าหมื่นซับไปด้วยกัน